สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาอยู่กับช่อง O Craze อีกแล้วนะครับ คราวนี้มีทุกคนบางคนอาจจะมีปัญหาว่า คือเราจะเอาไอ้ตัวเนี้ย บ้านหมาน้อยเนี่ย ลงไปแล้วให้มันอยู่กับพื้นหญ้า โดยที่มันยังไม่ได้ลอยหรือว่ามันไม่จมดินนะครับ ปัญหาทุกคนน่าจะเป็นแบบนี้กันนะครับ สมมุติเราอยากลากลงเนี่ยมันไม่ลงไปหาพื้นหญ้าเนี่ยครับเห็นไหม หรือว่าเราจะขยับมุมกล้องก็แล้ว มันก็ยังไม่ลงไปสักที มันก็ยังติดอยู่กับไอ้หน้ากล้องเนี่ยครับเนี่ย มันไม่ลงไป วันนี้มีวิธีแก้นะครับ เคล็ดลับ เร็วๆเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ เมื่อเรามี Object 1 อยู่นะครับ ให้คัดลอกทั้งหมด แล้วกด Make Group พอมันได้ Group ขึ้นมาแล้วนะครับ ให้ไปหาจุด ตรงที่มันอยู่ใกล้มากที่สุด คืออยู่ข้างล่างเป็นตรงมุมนะครับ ให้มันขึ้นเป็นตัว move และกดเข้าไป คราวนี้เลื่อน scroll out และซูมเข้าไปใกล้ๆ ซูมเข้าไปใกล้ๆพื้นหญ้าของเราก่อน ปึ๊บ พอถึงพื้นหญ้าแล้ว ให้ดูนะครับ ให้ปล่อยมันก่อน ยังไม่ต้องถึงพื้นหญ้า ให้แบบตรงนี้ก่อน แล้วค่อยซูมเข้าไปใกล้ๆ ตรงมุมสุด ของ layer อันที่เราต้องการไปแปะแบบนี้ นะครับ และให้เอา ตัว move เนี่ยไปแตะตรงมุม ให้แตะกับมุม กับอีก object หนึ่ง แล้วมันก็จะระนาบกันแบบนี้ แต่ว่าเราอยากให้บ้านหมาไปอยู่ขวาสุดนะครับ ให้กด เราอยาก move ให้มันตรงอ่ะ ไม่เบี้ยว เหมือน PowerPoint เหมือนพวก Office เลยนะครับ กดเข้าไปแบบนี้ ถ้าเลื่อนแบบนี้มันจะเอียง กด Shift Shift ก็จะขึ้นเส้น หนาๆขึ้นมานะครับ แล้วก็จะเลื่อนตรงเหมือน PowerPoint แบบนี้เลยครับ ปึ๊บ นี่ไง ตรงเลย สมมุติว่าเราอยากเลื่อนมาขวาอีกนะครับ ก็กดตรงนี้อีกเลย แล้วก็กด Shift ปึ๊บ ได้แล้ว แบบนี้ก็ได้แล้วนะครับ มีอีกวิธีหนึ่งครับ วิธีที่2 สมมุติกล่องขึ้นไปอยู่ที่เดิม วิธีทำที่2นะครับ กดเลือกทั้งหมด กด Group เช่นเดิม แต่คราวนี้ กด Make Component ขึ้นมาแล้ว เราอยากตั้งชื่อว่าอะไร เขียนเข้าไปเลย ผมตั้งชื่อว่าบ้านน้องหมา โอเคได้บ้านน้องหมา description ยังไม่ต้องเขียนนะครับ glue to อันนี้เรายังไม่ต้องเขียน set component axis ก็คือตั้งไอ้ตรงลูกศรเนี่ยเป็นแกน x y z นะครับ กดเข้าไปตรงมุมเลย และตั้งว่าจะให้ตรงไหนเป็นแกน x แกน y ตามที่เราต้องการ พอเสร็จแล้วกด create อ่ะ ได้แล้ว พออยากจะ move ตรงไหนเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยคือจะเป็นจุดตั้งให้เลยนะครับ นี่ แล้วก็ซูมออกไปไกลๆ เนี่ย มันเจออะไรมันก็จะ snap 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 หมดเลย พอคราวนี้ง่ายขึ้นแล้วกด snap ไป แล้วก็ทำวิธีเดิม ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยมันเป็น component ที่สามารถดูใน layer เราได้ นี่ตัวนี้มันก็จะขึ้นมาแล้วบ้านน้องหมา พอเรากดเข้าไป มันก็จะเด้งขึ้นให้เลยนะครับ เด้งเป็นกรอบให้เลย คราวนี้ก็เลื่อนง่ายๆเลยนะครับ กด move กด shift นะครับ ให้มันตรง แล้วกดปล่อย แล้วก็เลื่อนมาเหมือนเดิม ปึ๊บ เนี่ยครับ คือง่ายมากครับ หมดปัญหาการที่ดึงมันไม่ลง มันไม่ลงมาสักทีนะครับ ก็โอเค เรียบร้อยครับ วันนี้เคล็ดลับก็มีเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดใครอยากให้ทำคลิปอะไรอีก ก็คอมเมนต์มาด้านล่างเลยนะครับ ขอบคุณครับ